ยูโรป้าลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ลาซิโอเสมอวิกตอเรียเพลเซนไป1-1 ประตูรวมลาซิโอชนะ 3-2 ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตถล่มอาแจกอัมสเตอร์ดัมไป4-1 ประตูรวม 6-2 แอตเลติกบิลเบาชนะโรม่าไป 3-1 ประตูรวม 4-3 เจ้าของสนามนัดชิงยังอยู่ โอลิมปิกลียงถล่มสเตอัวบูคาเรสต์ไป 4-0 ประตูรวม 7-1 ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะเอเซอักมาไป 3-1 ประตูรวม 3-2 กลาสโกเรนเจอร์เปิดบ้านแพ้กับเฟเนบาเช่ไป 0-2 ประตูรวม 3-3 ต้องตัดสินด้วยลูกโทษเรนเจอร์ชนะไป 3-2 คู่เอกของเมื่อคืนขวัญใจชาวไทยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถล่มเรียลโซซิดัดไป4-1 เกมนี้มีลูกโทษ 3 ลูกนะครับ เป็นฝ่ายโซซิดัด 1 ลูกแมนยู 2 ลูก แต่โซซิดัดโดนใบแดง 1 คน ใบเหลืองอีก 7 ประตูรวมแมนยูชนะ 5-2 กัปตันบูโน่ทำแฮตทริกนะครับ ยิงลูกโทษ 2 โอเพ่น 1 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเรนเจอร์สพบกับบิลเบา ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับแฟรงก์เฟิร์ต โบโดกิมพบกับลาซิโอ และโอลิมปิกลียงพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตะกันในวันที่ 10 เมษายน 2568 ผลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบ 16 ทีมนัดที่ 2 เจอการ์เด้นชนะพาโฟสไป 3-0 ประตูรวม 3-1 ลูกาโน่ชนะเซลเย่ไป 5-4 ประตูรวม 5-5 ต้องยิงลูกโทษ ปรากฏว่าเซลเย่ชนะไป 3-1 ลาปิดเวียนนาชนะโบลักมันยาไป 2-1 ประตูรวม 3-2 เซอร์เคิลบุ๊กชนะจากกิโรเนียเบลิสต็อก 2-0 ประตูรวมเบลิสต็อกชนะไป 3-2 ลิเกียวอร์ซอชนะโมไป 2-0 ประตูรวม 4-3 สิงโตน้ำเงินครามชนะโคเปนเฮเกนไป 1-0 ประตูรวม 3-1 ฟิออเรนติน่าเปิดบ้านชนะปานาธิไนกอสไป 3-1 ประตูรวมเป็น 5-4 เรอัลเบติสบุกไปถล่มวิกตอเรียเอสซีไป 4-0 ประตูรวม 6-2 ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก รอบก่อนรองชนะเลิศวันที่ 10-11 เมษายน ลิเกียวอร์ซอเปิดบ้านพบกับเชลซี เจอการ์เด้นพบกับลาปิดเวียนนา เซลเย่พบกับฟิออเรนติน่า คู่สุดท้ายเรอัลเบติสพบกับจากิโลเนียเบลิสต็อก UCL รอบ 8 ทีมสุดท้าย บาเยิร์นมิวนิกพบกับอินเตอร์มิลาน บาร์เซโลนาพบกับดอร์ทมุนด์ อาร์เซนอลพบกับเรอัลมาดริด และเปแอสเชพบกับแอสตันวิลล่า คืนวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลจะเข้าชิงคาราบาวคัพ น่าจะคว้าแชมป์แรกให้กับอาร์เนอร์ สล็อต